มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อตอนที่แล้วครับเราอ่านและศึกษาในพระธรรมสดุดีครับบทที่128นะครับ บทนี้ก็มี6ข้อด้วยกันครับ ทบทวนนะครับหัวเรื่องหลักคือบ้านแสนอบอุ่น นะครับบ้านแสนอบอุ่น ก็ให้ภาพถึงครอบครัวที่มีความสุขนะครับเป็นภาพ ครอบครัวที่มีความสุขและมีพื้นฐานนะหรือว่าศูนย์กลางของครอบครัวนะครับ ก็คือพระเจ้า มีความยำเกรงพระเจ้าแล้วจะได้รับพระพร ผมจะอ่านข้อ1ถึงข้อ4นะครับและ ข้อ5ข้อ6นี้จะมาดู กันที่ความหมายนะครับข้อ1ข้อ4นี้ได้พูดถึงความหมายไปแล้วครับแต่วันนี้เพื่อ ให้ต่อเนื่องกันนะครับจะอ่านข้อ1ถึงข้อ4เพราะว่าบทนี้ก็มี6ข้อด้วยกันครับ พระธรรมสดุดีบทที่128ทุกคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินในมรรคาของพระองค์ เมื่อท่านกินผลน้ำมือของท่านท่านจะเป็นสุขและท่านจะเจริญ ภรรยาของท่านจะเป็นอย่างเถาองุ่นลูกดกอยู่ภายในเรือนของท่าน เด็กๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกเทศรอบสำรับของท่าน ดังนี้แหละคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับ พระพร ข้อ5ข้อ6ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรท่านจากซีโยนขอให้ท่านเห็นความจริงของเยรูซาเล็มตลอดวันเวลาชีวิตของท่านขอให้ท่านเห็นแก่ลูกหลานของท่านขอให้สันติภาพมีอยู่ในอิสราเอล มีคำพูดที่น่าสนใจเกี่ยวกับบทนี้ครับและอยากจะเรียนให้คุณผู้ฟังทราบนะครับก่อนที่มนุษย์ทำบาป สวรรค์เป็นบ้านของมนุษย์หลังจากที่มนุษย์ทำบาป บ้านเป็นสวรรค์ของมนุษย์ บ้านสามารถจะเป็นสวรรค์ หรือไม่ใช่สวรรค์เอาไม่ใช่สวรรค์แล้วเป็นอะไร คือตรงข้ามกับสวรรค์ก็นรกก็ได้ครับ ถ้าบ้านนั้น มีการยำเกรงพระเจ้าในที่นี้บอกว่าพระพรจะมีอยู่ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าจะไม่มีการขัดแย้งกันนะครับระหว่าง สามีและภรรยาหรือลูกนะครับ การไม่ลงรอยกันเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความยำเกรงพระเจ้าครับคือความยำเกรงพระเจ้าเนี่ย พระเจ้ามองไม่เห็นแต่แสดงออก ในชีวิตประจำวันทำให้เรามีความอดทนมี การยกโทษให้เรียกว่า ให้อภัยนะครับ และก็เชื่อในส่วนดี เหมือนกับที่หลายคนชอบในพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ7นะครับเรื่องความรักนะครับนั่นก็เป็นการยำเกรงพระเจ้าและสำแดงออกมาในชีวิตเป็นการประพฤติ ผมเองได้รับพระพรนะครับจากบทนี้และเชื่อว่าหลายท่านที่มีครอบครัวก็จะได้ รับพระพรหรือได้รับพระพรเช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยที่สุดครับคือหนุนจิตชูใจครับการแต่งงานเขาว่ากันว่าครับ เหมือนกับอนุญาตให้ ศัตรูนอนอยู่บนเตียงเดียวกันนะครับคือผมฟังเขาพูดผม เข้าท่านะครับคือสามีภรรยาครับ ถ้าทะเลาะกันวันไหนนะครับคืนนั้นอาจจะนอนกระสับกระส่าย หันหลังให้กันนะครับเครียดนะ เหมือนกับอนุญาตให้ศัตรูเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน ถ้าเรามีศัตรูหรือคนที่เราไม่ถูกกันนะครับ นั่นก็เขาก็อยู่บ้านของเขานะครับแต่ถ้าเป็นคู่ของเรานะเป็นคู่ชีวิตของเรานะครับ มองหน้ากันแม้บรรยากาศตึงเครียดแต่ถ้า ให้ถูกต้องนะครับจะได้รับพระพรนะครับ มีความยำเกรงพระเจ้าท่านจะเป็นสุขท่านจะเจริญกับคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพระพร ต่อไปครับเป็นบทที่129คำอธิษฐานขอทรงคว่ำศัตรูของสโยนบทเพลงใช้แหกขึ้น ก็เป็นหัวข้อในพระคัมภีร์นะครับคำอธิษฐานขอทรงคว่ำศัตรูของสโยนบทเพลงใช้แหกขึ้นหัวเรื่องหลัก ถูกข่มเหง แต่ไม่พินาศ หัวเรื่องหลักถูกข่มเหงแต่ไม่พินาศ บทนี้ครับผู้เดินทางก็ทบทวนคิดถึง วัยหนุ่มของเขาครับและเห็นถึงการคุ้มครองของพระเจ้าหรือพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือเขา และยังเป็นภาพของอิสราเอลที่ถูกข่มเหงด้วยแต่ว่าไม่พินาศสูญสิ้นไป ต้นไม้ที่มีไฟไหม้ตอนที่โมเสสเห็นนะครับ เป็นเครื่องหมายของการรักษาไว้อย่างอัศจรรย์ของคนของพระเจ้า นี่คือภาพของบทนี้ครับ พระเจ้าช่วยกู้ผู้เดินทาง และพวกเขาอยู่ในเยรูซาเล็มนะครับเพื่อจะนมัสการพระเจ้า ข้อ1ข้อ2ครับ เขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกข์ยากอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา ให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่าเขาได้ให้ข้าพเจ้าทุกข์ยากอย่างหนักตั้งแต่หนุ่มๆมา แต่เขายังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ ใครที่ลำบากมาแต่เด็กนะครับ ก็อาจจะนึกถึงชีวิตของตน ในช่วงที่เป็นเด็ก ลำบากมา ไม่ได้มีสงครามนะสำหรับหลายคนนะครับแต่ เป็นสงครามชีวิตก็แล้วกันนะครับลำบากเหลือเกิน ในที่นี้ก็บอกนะครับ อิสราเอลไม่ได้ถูกทำลายเพราะว่าพระเจ้าคุ้มครองรักษาปกป้องพวกเขาไว้ ผมข้ามมาข้อ8นะครับ ข้อ8ทั้งให้คนที่ผ่านไปไม่พูดว่าขอพระพรของพระเจ้าอยู่บนท่านทั้งหลายเราอวยพรท่านทั้งหลายในพระนามพระเจ้า พระพรของพระเจ้าอยู่บนท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ในครอบครัวเท่านั้นครับแต่รวมถึงธุรกิจการงาน ความเชื่อและความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง นะครับกับคนรอบข้างด้วย พูดถึงความเชื่อและความสัมพันธ์ที่ถูกต้องต่อพระเจ้านะครับ ควรจะมีส่วน เกี่ยวกับชีวิตในครอบครัวและธุรกิจการงานด้วย ในพระคัมภีร์ก็พูดถึงนักธุรกิจที่ร่ำรวยคนหนึ่งครับ ชื่อโบอาส เมื่อเขาบอกกับคนงานเขาก็บอกว่าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้าเถิด นี่ เจ้าของธุรกิจนะครับพูดกับคนงานบอกว่าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้าเถิด พวกคนงานก็ตอบว่าขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านเถิด จากพระธรรมรูธบทที่2ข้อ4ขอครับ คำพูดของโบอาสกับคนงานกับคนงานกับโบอาสนะครับ อาจจะไม่พบในวงการธุรกิจการงานในทุกวันนี้ก็ได้นะครับ พูดถึงธุรกิจก็กำไรครับทำยังไงจะได้กำไร คนงานก็อาจจะคิดว่าโดนกดขี่ และมองเจ้าของกิจการหรือนักธุรกิจในด้านลบนะครับคือต่างฝ่ายต่าง คิดถึงตัวเองก็ได้ครับไม่ว่าผู้เอาเปรียบผู้ที่เสียถูกเอาเปรียบนะครับจะเรียกร้อง ต่อไปครับเป็นบทที่130นะครับ130ที่ผม พูดอย่างนี้เพราะว่าบทที่130นี่เกี่ยวกับ บทที่129ที่กำลังศึกษาอยู่นี้นะครับ บทที่130หัวข้อในพระคัมภีร์บอกว่าความหวังในการไถ่ของพระเจ้าบทเพลงใช้แห่ขึ้น บทที่130นี้ก็สัมพันธ์กับบทที่129เรียกกันว่าสดุดีของเปาโลครับเพราะว่าบอกถึงเรื่องพระกรุณาของพระเจ้า พระเจ้าช่วยมนุษย์ออกจากบาปที่ลึกและความตาย และพระองค์ไม่ได้ ทำบนพื้นฐานของความดีของคนนะครับ ครั้งหนึ่งมีคนถามท่านมาร์ตินลูเทอร์ ว่าบทใด ในพระธรรมสดุดีนี้ดีที่สุดนะครับท่านมาร์ตินลูเทอร์ก็บอกว่า สดุดีของเปาโล ก็คือบทเนี้ย130เมื่อถามถึงบทใดคือ สดุดีของเปาโลครับ มาร์ตินลูเทอร์ก็บอกนอกจากบทที่130แล้วก็ยังมีบทที่32บทที่51และบทที่143มาร์ตินลูเทอร์ก็อธิบายว่าบทเหล่านี้สอนเราว่าการยกโทษบาปนั้นมอบให้กับทุกคนที่เชื่อโดยไม่มีการทำตามบัญญัติมาถวาย ดังนั้นบทนี้เป็นสดุดีของเปาโลครับ130และก็ยังมี บทที่32บทที่51และก็143ครับตามทัศนะของมาร์ตินลูเทอร์ครับบทนี้มีคำบรรยายนะครับบรรยาย ว่าจากที่ลึก จากที่ลึกมีคำบรรยายด้วยมาดูกันครับที่130ข้อ1ข้อ3ครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่ลึก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ขอทรงเงี่ยพระโสตฟังเสียงคำวิงวอนของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าถ้าพระองค์จะทรงหมายความบาปผิดไว้องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าผู้ใดจะยืนอยู่ได้ ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าไม่ได้พิพากษาตามการกระทำของเรานะครับ ถ้าเราทำดีก็ ดีครับทำไม่ดีก็แหม พิพากษาตามนั้นแล้วในชีวิตของเราใครไม่เคยทำผิดทำบาปผิดพลาดบ้างครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้พิพากษาเราตามบาปผิดของเรา ถ้าพระองค์ทำอย่างนั้นครับเราจะ พินาศกันหมด แต่ไม่ครับเพราะว่าพระกรุณาของพระองค์พระเจ้าช่วยเราครับ ข้อ4ถึงข้อ6แต่พระองค์มีการอภัยเมื่อเขาจะยำเกรงพระองค์ข้าพเจ้าคอยพระเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าคอยอยู่และข้าพเจ้าหวังในพระวจนะของพระองค์ จิตใจของข้าพเจ้าคอยพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้า ยิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้ายิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้า พระคุณช่วยให้เรา กับช่วยเรา คือผมและคุณผู้ฟังก็ไม่ใช่คนยิว คนยิวเขามองคนที่ไม่ใช่ยิวเขาเรียกว่าพวกต่างชาตินะครับ ก็มาถึงเราด้วยครับ เราไม่ใช่ คนยิวแต่เราเป็นยิวฝ่ายจิตวิญญาณอย่างที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับ พระเจ้าช่วยอิสราเอลและช่วยทุกคนนะครับ จะมีวันหนึ่งครับเมื่อเสียงร้องของอิสราเอลจากที่ลึกจะได้รับการตอบ พระคริสต์พระเมสสิยาเจ้า เสด็จมายังซิโยนและหันความอธรรมออกจากยาโคบ ในพระธรรมโรมบทที่11ข้อ26ถึง28ก็บอกเอาไว้ครับ และเมื่อเป็นดังนั้นผู้อิสราเอลทั้งปวงก็จะได้รับความรอดตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระผู้ช่วยให้รอดจะเสด็จมาจากเมืองซิโยนและจะทรงกำจัดอธรรมให้สูญสิ้นไปจากยาโคบ และนี่แหละจะเป็นพันธสัญญาของเรากับเขาทั้งหลายเมื่อเรายกโทษบาปของเขาในเรื่องข่าวประเสริฐนั้นเขาเหล่านั้นก็เป็นศัตรูของพระเจ้าเพื่อประโยชน์ของพวกท่านแต่ถ้าว่าตามที่ได้ทรงเลือกไว้เขาทั้งหลายก็เป็นที่รักเนื่องจากบรรพบุรุษของเขา โรมบทที่11ข้อ26ถึง28ในระหว่างการทนทุกข์ใหญ่คือภาพอนาคตข้างหน้าครับ หลายคนบอกว่าแหมตอนนี้ก็ทุกข์แล้วครับอนาคตข้างหน้านี่จะทุกข์มากกว่า ในช่วงนั้นครับเป็นการพยากรณ์ว่า พวกเขาคือคนอิสราเอลเนี่ยจะรอคอยพระเจ้าหรือพระเมสสิยาให้ช่วยกู้พวกเขานะครับ ในที่นี้บอกว่ายิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้า คนยามคอยเวลารุ่งเช้านี่ไม่ใช่ ให้เช้ามาจะได้ไปนอนนะครับคือช่วง กลางคืนนะครับ เป็นช่วงที่ศัตรูอาจจะบุกเข้ามาก็ได้ครับและถ้าเช้าก็ค่อยเบาใจหน่อยครับงั้นคนที่เข้ายามเวรยามอยู่ต้องระวังเนี่ย ก็จะ ต้อง ตื่นตัวนะครับ เพราะว่ารอบตัวนี้มืดไปหมดเลย นี่ก็บอกกับเรานะครับว่าเราต้องรอคอย นะเวลารุ่งเช้าเวลารุ่งเช้านี่มองไปที่ท้องฟ้าก็จะมีดาวประจำรุ่งครับดาวประจำรุ่งก็สดใส ดาวประจำรุ่งก็คือองค์พระคริสต์เมื่อพระองค์มาเพื่อ ช่วยมนุษย์ต่อไปเป็นบทที่131เป็นสดุดีของคนเดินทางอีกบทหนึ่ง สั้นแต่มีค่ามาก สังเกตครับเขียนโดยดาวิด ผมดูที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้าแต่พระเจ้าจิตใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิมและในตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ เราคงจำมีคา ซึ่งเป็นภรรยาของดาวิดนะแล้วก็ลูกสาวของซาอูลนะ คือกษัตริย์ซาอูลมีบุตรีครับชื่อมีคามีคาต่อมาก็เป็นภรรยาของดาวิดนะครับ มีคาก็ดูหมิ่นดาวิดและก็เยาะเย้ยพระองค์เพราะว่าดาวิดนำหีบพันธสัญญาเข้ามาในพระพลานะครับเหตุการณ์ก็ปรากฏในพระธรรม2ซามูเอลบทที่6ข้อ12 12ข้อ13ดาวิดก็บอกกับภรรยาของพระองค์คือมีคาว่า พระองค์จะน่าเหยียดหยามยิ่งกว่านี้ในสายตาของเธอเพราะว่าพระองค์จะต่ำลงมากกว่านี้และกราบลงถึงดินต่อพระพักตร์ของพระเจ้า อย่าลืมว่าครับ ดาวิดเป็นกษัตริย์ในวันนี้เราต้องกราบลงต่อพระเจ้า กราบลงต่อพระเจ้า เรากราบลงต่อพระเจ้าครั้งล่าสุดนั้นเมื่อไหร่ครับ พวกเราน้อยคนมากที่จะทำอย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นการกระทำที่ดีครับจะช่วยเราฝ่ายจิตวิญญาณครับ และช่วยฝ่ายร่างกายของเราด้วย ข้อ2ข้อ3ครับ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์เหมือนอย่างเด็กที่หย่านมแล้วอิสราเอลเอ๋ย จงหวังใจในพระเจ้าตั้งแต่กาลบัดนี้สืบไปเป็นนิจ ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ที่ผมอ้างบ่อยครับคือดร.เกเบเรียนบอกว่าบทนี้ก็งดงามนะครับ ท่าน ให้เหตุผลนะครับบอกว่าที่นี่เรามีคำบรรยายของจิตใจที่ถ่อมชอกช้ำและโศกเศร้า บอกได้ว่าในบรรดาคุณธรรมทั้งสิ้นรวมเป็นกายซึ่งมีความถ่อมเป็นศีรษะ มีพระคัมภีร์หลายตอนที่สอนถึงความสำคัญและคุณค่าอย่างมากของการถ่อมที่แท้ แล้วดร.เกเบเรียนก็ได้อ้างพระคัมภีร์หลายตอนนะครับ อย่างเช่น บทที่138ข้อ6ถึงแม้พระเจ้านั้นสูงยิ่งพระองค์ก็ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อยแต่พระองค์ทรงทราบคนโอหังได้แต่ไกล อีกตอนนะครับในอิสยาห์บทที่57ข้อ15องค์ผู้สูงเด่นคือผู้อยู่ในนิรันดร์กาลผู้ทรงพระนามว่าบริสุทธิ์ตรัสดังนี้ว่าเราอยู่ในที่ที่สูงและบริสุทธิ์และอยู่กับผู้ที่มีจิตใจสำนึกผิดและถ่อมเพื่อจะรื้อฟื้นจิตใจของผู้ใจถ่อมและรื้อฟื้นใจของผู้สำนึกผิด ในทำนองเดียวกันกับท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงเชื่อฟังคำของพวกผู้ใหญ่อันที่ ก็ ให้แง่คิดนะครับสั้นแต่ว่ามีความหมาย ผมต่อไปนะครับ แต่ดูเวลาแล้วคงจะไม่พอนะครับคือบทที่132ครับ ก็ว่ากันในวันต่อไปครับ พี่น้องคริสเตียนครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศรายการนี้จัดขึ้นเพื่อประโยชน์นะครับในการที่จะ ศึกษาหรืออ่านพระคัมภีร์ด้วยความเข้าใจครับ ได้ศึกษากันอย่างละเอียดหรือท่านที่สนใจครับอยากจะได้รับบทรายการนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับพระคัมภีร์ถ้าอ่านแล้วบางท่านบอกว่าแหมงง อ่านไม่เข้าใจและไม่อยากอ่านแต่ถ้าเข้าใจนะครับอ่านแล้วสนุก คือสอนตนได้นะครับผมเนี่ยตอนแรกก็อ่านแล้วไม่เข้าใจ แต่เมื่อศึกษาไปเรื่อยๆครับแหมสนุก ยิ่งในพระคัมภีร์เดิมครับแต่ก่อนก็ ไม่เข้าใจไม่ค่อยชอบพระคัมภีร์ใหม่ ตอนนี้ครับพอรู้ความหมายแล้วก็รู้หลายๆอย่างนะครับ สนุกครับทางรายการขอส่งมอบบทรายการวิทยุนี้ให้กับคุณผู้ฟังฟรีนะครับเพียงแต่เขียนจดหมายถึงรายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความเต็มดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ จ้าชั่วนิจนิรันดร์